แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 16 มีนาคม 2567 ชาวสวนระยองยอมเปิดหน้ายางอีกครั้ง หลังยางแผ่นรมควันพุ่งทะลุ 90 บาทต่อกิโลกรัมสูงสุดในรอบ 85 เดือน ขณะธรรมนัสเอาจริงสั่งกวาดล้างการลักลอบขนยางเถื่อนจากประเทศเมียนมาเข้ามาไทยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ จากสถานการณ์ราคายางพาราในปัจจุบันดีดตัวขึ้นสูงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดนางสาวไอรินพันฤทธิ์โฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฝ่ายการเมืองนะคะ ได้เปิดเผยข่าวดี ราคายางที่ซื้อขายผ่านสำนักงานตลาดกลางยางพารา ของการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.พุ่งทะลุไปที่ 90 บาทต่อกิโลกรัมไปแล้วนั้น โดยราคาซื้อขายยางแผ่นรมควันอยู่ที่ 90.09 บาทต่อกิโลกรัม ถือว่าเป็นราคาที่สูงสุดในรอบ 85 เดือน หรือ 7 ปี 1 เดือน โดยปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และคาดว่าจะยังคงอยู่ในทิศทางแนวโน้มขาขึ้นต่อไปนะคะ ได้มีการสำรวจการกรีดยางพาราของเกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้ พบว่าเกษตรกรชาวสวนยางบางส่วน ยอมออกมาเปิดหน้ายางเพื่อกรีดยางอีกครั้งหลังจากหลายสวนได้ปิดการกรีดยางไปแล้วนะคะ เนื่องจากเข้าสู่ช่วงหน้าแล้ง ยางจะเริ่มผลัดใบทำให้มีน้ำยางน้อยกว่าปกติ โดยจากการพูดคุยกับเกษตรกรชาวสวนยางอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง ยอมรับว่าจากราคาซื้อขายยางพาราที่มีราคาสูงขึ้น เมื่อเทียบกับช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาทำให้ชาวสวนยางยอมเปิดหน้ายางเพื่อกรีดยางอีกครั้งนะคะ อย่างไรก็ดี ปัจจัยสนับสนุนที่ส่งผลให้ราคายางพุ่งสูงขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากนโยบายของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ที่ได้สั่งการให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำกับดูแลตรวจเข้มเรื่องการลักลอบนำเข้ายางพาราเถื่อน ไม่อนุญาตให้นำเข้ายางจากต่างประเทศ ส่งออกไปยังประเทศอื่นนะคะ และจากนโยบายของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรดังกล่าว ในส่วนของจังหวัดระนอง ซึ่งมีชายแดนติดกับประเทศเมียนมา ทั้งทางบกและทางทะเลรวมระยะทางประมาณ 165 กิโลเมตร นายราชันมีน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองได้กล่าวว่า ได้แต่งตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจแก้ไขปัญหาการนำเข้าส่งออกสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมาย ตามแนวชายแดนจังหวัดระนอง โดยมีเจ้าหน้าที่จากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งก็ได้แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กอรมนจังหวัดระนอง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 22 ศุลกากรระนอง พาณิชย์จังหวัดระนอง ตำรวจภูธรจังหวัดระนองเป็นต้นนะคะ ลงพื้นที่สร้างความเข้าใจ แก่ผู้ประกอบการร้านซื้อยางพาราและตรวจสอบการซื้อขายยางพารา รวมทั้งตรวจติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการลักลอบนำยางพาราเถื่อนจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่องนะคะ และจากการจับกุมผู้กระทำผิดเพราะว่าในปี 2565 ช่วงมกราคมถึงธันวาคมนะคะ สามารถจับกลุ่มผู้กระทำผิดพร้อมยึดของกลางยางพาราแผ่น 124,943 กิโลกรัม ยางพาราก้อนถ้วย 6,350 กิโลกรัม ปี 2566 ช่วงมกราคมถึง 27 กันยายนนะคะ สามารถจับกลุ่มผู้กระทำความผิดจากการลักลอบขนยางพาราแผ่น 18,400 กิโลกรัม ยางพาราก้อนถ้วย 1,000 กิโลกรัม ซึ่งจะเห็นได้ว่าแม้หน่วยงานรัฐบาลบูรณาการตรวจค้นและจับกลุ่ม ก็ยังพบว่ามีผู้ลักลอบขนยางพาราเข้าชายแดนไทยฝั่งระนองต่อเนื่อง โดยเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการจับกุมขนยางพาราแผ่นหนีภาษี 1,650 กิโลกรัม ข้ามแม่น้ำกระบุรีมาส่งฝั่งไทยบริเวณพื้นที่บ้านทรายแดง ตำบลทรายแดง อำเภอเมืองจังหวัดระนอง และ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็มีการจับกุมขบวนการลักลอบขนยางพาราเถื่อน เข้ามาทางชายแดนระนอง น้ำหนักรวม 8,600 กิโลกรัม และล่าสุดเมื่อวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการจับกุมลักลอบผู้นำยางพาราแผ่นรวมประมาณ 2,110 กิโลกรัม จากประเทศเมียนมามายังพื้นที่บ้านลำเลียง ตำบลบางใหญ่ อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง โดยจากปัญหาลักลอบนำเข้ายางพาราเถื่อนจากประเทศเพื่อนบ้าน เข้าชายแดนไทย โดยเฉพาะยางพาราจากประเทศเมียนมา ที่มีราคาต่ำกว่าราคายางไทยที่ผ่านมา มีการสวมสิทธิ์ยางไทยสร้างความเสียหายปีละกว่า 100 ตัน ทางการเมียนมาได้ประสานมายังทางการไทย ให้ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้จังหวัดระนอง และประเทศไทยเป็นทางผ่านเพื่อนำยางพาราแผ่นคุณภาพ ส่งไปยังประเทศมาเลเซีย โดยปัจจุบันได้มีการทดลองนำผ่านยางพาราผ่านมาทางจังหวัดระนอง เป็นผลสำเร็จแล้วกว่า 3 ครั้งนะคะ ซึ่งการที่จังหวัดระนองดำเนินการด้วยช่องทางที่ถูกต้อง ก็จะแก้ปัญหาการลักลอบนำยางพาราผิดกฎหมาย เข้าสู่ประเทศไทยได้ในท้ายที่สุดนะคะ ข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางหลังราคายางพุ่งทะลุไปที่ 90 บาทต่อกิโลกรัมล่าสุดนะคะ ชาวสวนระนองยอมเปิดหน้ายางอีกครั้ง หลังยางแผ่นรมควันพุ่งทะลุไปที่ 90 บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งสูงสุดในรอบ 85 เดือน หรือ 7 ปี 1 เดือน อัปเดตข่าวดีนี้ 16 มีนาคม 2567 นะคะ